สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฟ้าเช่นเดิมนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็ต้องขออนุญาตเด็กๆ ไม่สวมใส่แมสนะคะ เพราะคุณครูฟ้าสอนอยู่คนเดียวค่ะ แต่เด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อยู่ที่บ้านทำงานของสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่คุณครูฝากไว้เสร็จหรือยังคะ ถ้านักเรียนทำงานเสร็จแล้ว วันนี้คุณครูก็มีขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านมาฝากเด็กๆกันค่ะ ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปเรียนนะคะ เด็กๆมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่ง นักเรียนบอกวิธีการและประโยชน์การทำความสะอาดบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวได้ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เด็กๆใช้อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวอย่างเหมาะสมประหยัดและปลอดภัยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆหยิบหนังสือการงานนะคะ ขึ้นมาและเปิดหน้าที่ สิบสอง ประกอบกับการเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูฟ้าได้เลยค่ะ การทำความสะอาดบ้านจะทำให้บ้านของเรานั้นสะอาด ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค หรือฝุ่นละอองที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้นะคะเด็กๆ และคุณครูก็มีหลักของการทำความสะอาดพื้นบ้านนะคะ มาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่หนึ่ง เลือกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดพื้นบ้านให้เหมาะสมกับลักษณะของพื้นบ้าน สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับการเลือกใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคงต้องเลือกอุปกรณ์ได้ถูกต้องและเหมาะสมแน่นอนเลยค่ะ ข้อที่สอง ทำความสะอาดพื้นบ้านจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง และจากมุมห้องหรือซอกมากลางห้อง ต่อไปข้อที่สาม ทำความสะอาดไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อป้องกันฝุ่นฟุ้งกระจายค่ะ ต่อไปขั้นตอนการทำความสะอาดบ้าน ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำอย่างไรคะเด็กๆ จับไม้กวาดไปในทิศทางเดียวกัน โดยให้ปลายไม้กวาดขนานกับพื้น ฝุ่นจะไม่ฟุ้งกระจาย ต่อไปขั้นตอนที่สอง ทำอย่างไรคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง กวาดฝุ่น เศษผงจากซอกมุม ใต้เฟอร์นิเจอร์ออกมาด้านนอกค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม ทำอย่างไรต่อคะเด็กๆ ขั้นตอนที่สาม กวาดบ้าน ชั้นบนลงมาชั้นล่าง และทำความสะอาดเพดาน บนโต๊ะชั้นวางหนังสือก่อนนะคะ ค่อยกวาดที่พื้นนะคะเด็กๆ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ กวาดฝุ่น เศษผงมากองรวมกัน ใช้ไม้กวาด กวาดฝุ่น เศษผง ใส่ในที่ตักผงจนหมดค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ห้านะคะ ทำอย่างไรกันคะ นำฝุ่นเศษผงในที่ตักผงไปทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ แค่นี้นะคะ เรามีแค่ห้าขั้นตอนเอง แค่นักเรียนทำตามที่คุณครูอธิบายมา แค่นี้บ้านของนักเรียนก็จะสะอาดแล้วล่ะค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ทำความสะอาดบ้านเราต้องทำจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง ทำจากเพดานนะคะ ห้อง ชั้นวางหนังสือ บนโต๊ะพื้นที่ที่สูงกว่าลงมานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการกวาดพื้นนะคะ เราไปสรุปกันเลยค่ะ สรุปการเรียนรู้นะคะ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์ในการทำความสะอาด แล้วเราก็จะสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ได้ถูกต้อง และเหมาะสมกับการทำความสะอาดบ้าน จะทำให้บ้านของเราสะอาด น่าอยู่ และเป็นระเบียบ ปลอดภัยจากฝุ่นละอองที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้นะคะเด็กๆ และวันนี้คุณครูก็ฝากกิจกรรมหลังเรียนให้กับเด็กๆ ได้ทำกันนะคะ เด็กๆนะคะ คุณครูมีงานให้เด็กๆสองงานด้วยกัน ก็คือ ใบงานนะคะ ใบงานนี้นักเรียนสามารถโหลดได้ หรือคนที่ไม่สามารถโหลดได้ก็ใช้สมุดนะคะ เก่าของเรา หรือ กระดาษ เอ สี่ นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันว่าจะทำอย่างไร ชิ้นงานชิ้นที่หนึ่งนะคะ โจทย์คำถามของคุณครู คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนแบบนี้ นักเรียนที่ไม่สามารถโหลดใบงานได้ นักเรียนก็สามารถลอกโจทย์ลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือ สมุดเก่าของเรานะคะ ในด้านขวามือนี้นะคะ โดยเขียนชื่อ เขียนคำสั่ง และเด็กๆก็เขียนข้อ ตัวอย่างเขียนอย่างไร เช่น ข้อหนึ่งเราตอบกอไก่ แล้วก็เขียนกอไก่ลงไปเลย ทำได้ไหมคะเด็กๆ อันนี้คือชิ้นงานชิ้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปชิ้นงานชิ้นที่สองที่คุณครูจะฝากให้กับเด็กๆ ก็คือ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายภาพ หรือถ่ายวิดีโอ การทำความสะอาดบ้าน ที่นักเรียนช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ส่งไว้ให้คุณครูที่สคูลไบได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่าความรู้ที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนักเรียนก็จะสามารถใช้ในการช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในการทำงานบ้านต่างๆ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูฝากงานสองงานนี้ให้กับเด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ และเอาไว้พบกับคุณครูฟ้าในสัปดาห์หน้า อย่าลืมทำงานนะคะเด็กๆ และช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เอาไว้สัปดาห์หน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ